สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการเล่าเรื่องเมืองไทย รายการท่องเที่ยวเปิดมุมมองใหม่ที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อนกับดิฉันเหมือนเขียนฮาเกอร์ คุณผู้ชมคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนะคะ ถือว่ามีบทบาทสำคัญอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ จากการที่เราได้เห็นการเติบโตตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะคะ ที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้เองนะคะ ดิฉันก็โชคดีที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับกลุ่มผู้บริหารในเรื่องของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวค่ะ ส่วนบุคคลเหล่านี้จะเป็นใครบ้างนั้นต้องมาติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
จริงๆสมาคมเราเนี่ยก็มีกิจกรรมตลอดทุกเดือนนะคะไม่ว่าจะพาผู้ประกอบการจีนมาเมืองไทยแล้วก็พาผู้ประกอบการไทยไปจีนนะคะก็อยากบอกผู้ประกอบการไทยว่า ตอนนี้เองปี 2558 ก็ใกล้จะหมดปีแล้วนะคะปีหน้าทางผู้ประกอบการเองเนี่ยมีแผนที่จะ ทำการค้าหรือจะวางแผนทำอะไรก็อยากให้รีบวางแผนไว้นะคะเพราะว่าอย่างปี 59 เนี่ยค่ะเรามีโครงการที่จะพาผู้ประกอบการไทยไปจีนทุกเดือนซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เราก็มีคุณสมบัติที่จะคัดเลือกคือผู้ประกอบการไทยตอนนี้ก็อาจจะเป็นซีซั่นที่เรียกว่ากระแสนะคะฮิตอยากจะไปจีนซึ่งบางครั้งเองอย่างที่บอกว่าไม่ได้ว่าทุกคนจะสามารถไปได้นะคะเราต้องกลับมาดูความพร้อมของเราก่อนว่าเอ๊ะคุณพร้อมไหมที่คุณจะไปคุณสินค้าคุณพร้อมแค่ไหนแพคเกจจิ้งนะคะคุณสมบัติต่างๆคือตรงนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงและทางสมาคมเองเราก็มีการจัดสัมมนานะคะเพื่อให้ความรู้ผู้ประกอบการด้วยถ้าเราเปิดใจคุยกันจริงๆจีนเองเนี่ยเขาเป็นระบบที่ control คนทั้งประเทศได้อยู่แล้วนะคะคือเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นระบบไหนของไทยแล้วก็กลัวการที่จะมาลงทุนหรือการที่จะมาประเทศไทยเลยนะคะด้วยความที่เราทำงานกับคนจีนหรือประเทศจีนเนี่ยทุกมาตลอดเนี่ยคือเราเดินทางไปกันทุกเดือนเรารับรู้ได้ว่าเขายังให้ความสนใจประเทศไทยอยู่นะคะแล้วก็ไม่ได้กลัวการที่จะมาลงทุนแล้วก็อย่างที่บอกว่านิคมอุตสาหกรรมกำลังจะเติบโตขึ้นอีกมากมายนะคะ ถ้าเทียบง่ายๆคือต้องบอกว่าคนจีนเข้ามาเมืองไทยเยอะนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะลดน้อยลงนะคะด้วยสถานการณ์ต่างๆก็ว่ากันไปแต่จริงๆแล้วนักลงทุนไม่ได้กลัวค่ะไม่ได้กลัวที่จะมาลงทุนในประเทศไทย นักลงทุนจีนยังเชื่อมั่นในความเป็นประเทศไทยของเราอยู่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นกระแสนะคะ คือชอบมาเมืองไทยเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเมืองไทยผู้หญิงเพี้ยวเลี่ยงเพี้ยวเลี่ยงก็แปลว่าสวยนะคะ คนไทยสวย หรือหนุ่มไทยใจดีเขาใช้คำนี้นะคะ หนุ่มไทยใจดี แล้วก็ด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม เวลาคนไทยไปที่นั่นเราสวัสดีนอกจากหนีห่าวแล้วเรายังยกมือไหว้ ซึ่งมันแสดงถึงความเป็นไทยเขาชอบ เขาเลยอยากมาเห็นจริงๆว่าความเป็นไทยต้นฉบับเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ขอบินมาดูหน่อย พอมาเห็นด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ด้วยค่าครองชีพ ด้วยอาหาร รู้สึกชื่นชอบมาก นอกจากปากต่อปากแล้วก็มีการโปรโมทนะคะ ต้องบอกว่า คณะ กงสุลไทยหรือ DITP ไทยที่ต่างประเทศเรานะคะ ก็ทำงานกันอย่างหนักนะคะ แล้วก็โปรโมทประเทศไทยเป็นอย่างดี ตรงนี้เองก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนจีนที่จะเดินทางมาประเทศไทยอะค่ะก็ทางสมาคมเองนะคะ เรา organize งาน China Import Export Commodity Fair ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะ ก็มี นักลงทุนจีน แล้วก็ผู้ประกอบการจีน รวมถึงผู้เข้าชมงานจีนนะคะ บินตรงเข้ามาจากประเทศจีน แต่ละมณฑลแต่ละเมืองต่างๆนะคะ บินเข้ามาทั้งหมด1,000 กว่าคนนะคะ วันที่ 27 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ Impact เมืองทอง ฮ5 ฮ6 นะคะ คือปีนี้พิเศษสุดเนื่องจากว่าจัดเป็นครั้งที่ 5 ปีนี้เรามีผู้ประกอบการไทยที่เป็นกลุ่ม SME สามารถทำส่งออกได้นะคะ มีกระบวนการผลิตสินค้าที่ถูกต้องแล้วก็ เตรียมพร้อมที่จะเติบโตต่อไปเนี่ยมาร่วมออกงานด้วยกว่า100บูธนะคะ ก็จะมีทั้งคนจีนมาออกงาน 200 กว่าบูธนะคะ เกือบ 300 บูธ แล้วก็มีคนไทยอีก100 กว่าบูธมาในงานนี้ด้วย คนไทยที่มาออกงานปีนี้เป็นปีแรก คุณต้องได้ buyer กลับมาบ้างนะคะ จะมากจะน้อยให้ถือว่าเป็นการ matching เกิดขึ้นสัก 20% ทางสมาคมก็ถือว่า success แล้วค่ะ เพราะว่าบ้านเราเงียบกันมานานนะคะ ผู้ประกอบการซบเซาต้องใช้คำนี้ เยอะรายใหม่ก็อยากจะเกิดรายเก่าก็สู้บางรายก็ตายไป แต่วันนี้คุณจะยืนอยู่ในธุรกิจตรงนี้ได้ยังไง นั่นคือกระบวนการก็คือฝึกความอดทนนะคะ เปิดโน้ตฮาวใหม่ๆนะคะ มาเรียนรู้ คืองานนี้ก็คือ เหมือนย่อจีนในงานเลยอะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เราก็ได้รับฟังความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับด้านของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวทั้งในไทยและต่างชาติไปแล้วนะคะ จากสาวๆระดับผู้บริหารค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ มูลนิธิเด็ก โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ โรงแรมดุสิตดีทูเชียงใหม่ หมดเวลาของรายการเล่าเรื่องเมืองไทยกับดิฉันเหมือนเขียนฮาเกอร์แล้วนะคะ พบกันได้ทุกวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีโทรทัศน์ NBT วันนี้ดิฉันลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ